เพื่อนๆครับวันนี้ตอนเย็นๆแดดอ่อนๆมาที่สวน มาหาผัก ไปทานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้แวะมาสวน ริมพอง เป็นสัปดาห์แล้ว
ไปดูคุณยายเขาเก็บ
ปลูก
ทางด้านโน้น
แบบบ้านๆเป็นธรรมชาติ
เขายิงกุญแจ
อันนี้ผักแพรวนะครับผักแพรว อันนี้พลูคาว นะพลูคาว ข่า ให้ยายเก็บ ผักช่วยนะครับ ยายกำลังเก็บผัก พลูคาว อันนี้จะไป ใส่กระถาง ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับพลูคาวกับ ผักแพรวขึ้นน้ำกันเลยเนาะยายมันนี่
ปลูกคือกันก็จ้ะ
ปลูกใส่กันเลย
ผู้ข้าวมันห่างก็เอาผู้แพ้วผักแพ้วมันใส่
ให้ยายดูแลสวนนะครับ มาแวะ ก็ประมาณนี้ครับสวนริมพอง
กันมาจะใส่นี่พ่อครัว
มาตั้งแต่ ตลาด เลย มาแวะ มุมนี้ก็เป็นข่า ตอนนี้กำลัง เพาะแปลงผักบุ้งนะครับ บ้านๆ วิทยุทรานซิสเตอร์ยุคโบราณประจำสวนนะครับ มรดกสวนริม พอง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ชม พองนะครับ ที่อยู่ติดกับสวน ส้มโอ ทั้งปลูกทั้งกินด้วย อันนี้ริมริมพองนะครับ ข้างล่างนี้ก็ปลูก ผักด้วย อันนี้พอง น้ำลดนะครับ ด้านหน้าก็เป็นหลังเขื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นลำน้ำพอง ส้มโอ หวาน บ่ายวันนี้ก็มา แวะดูสวนครัวริมพอง ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวยายกำลัง เก็บ ผักให้นะครับ จะไปขยายพันธุ์ต่อเลย จะไปทานด้วย เพิ่งเห็น พลูคาว อันนี้ย่ายหมักอือได้นอนี่คือหมาก
หมากแข้งแล้วบ่เป็นหน่วยดอก
ว่าเป็นหน่วยเล่นบ่
บ่บ่มีจ้าหน่วยตาย
ยายดูแลสวนนะครับ พลูคาวเต็มไปหมดนะครับ พืชสมุนไพร อันนี้ไม่ได้ ขยาย พันธุ์ แต่ก่อนปลูกด้านโน้นนะครับ ปลูกด้านโน้นก็เลยเอาข่า เอาข่ามาปลูกแทน แต่บนพื้น ก็ยังมีพลูคาว เต็มไปหมดนะครับ มันขยายพันธุ์เอง พืชสมุนไพร แต่ก่อนผมก็ทานประจำ น้ำพลูคาวทุกเช้านะครับ เลิกทานไปนานแล้ว แล้วก็มาทาน สดๆเป็นบางครั้งนะครับ เป็นผัก เลาะสวนครัว ริมพอง สำหรับบ่ายวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ต่อๆไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.